ณเรือนของพญาฤทธิลงกำลังมีพิธีมงคลที่ใครๆต่างก็พากันมาแสดงความยินดีนั่นก็คืองานแต่งงานระหว่างหลวงธนเดชข้าราชการหนุ่มสังกัดกรมคลังอนาคตไกลกับคุณหนูมาลัยบุตรสาวคนเดียวของพระยาฤทธิลงกับคุณหญิงมุกภายในงานมีเจ้าขุนมูลนายต่างมาร่วมแสดงความยินดีด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เว้นไว้เพียงผู้เป็นฝ่ายเจ้าสาวที่หากใครสังเกตไกลๆใบหน้าของคุณหนูมาลัยนั้นสุดแสนจะขื่นขมเพราะถูกบังคับให้แต่งงานกับชายที่ไม่ได้รัก
แม่มาลัย วันนี้วันมงคลของลูกนะ ยิ้มเสียหน่อยเถิด
เออปล่อยลูกเธอคุณหญิง คุณหลวงเดชพ่อฝากน้องด้วยนะลูกหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันนะ กระผมจะรักและดูแลน้องมาลัยเป็นอย่างดี ท่านเจ้าคุณอย่าได้เป็นกังวลเลยขอรับ
เมื่อถึงคืนที่ต้องส่งตัวเข้าหอหลวงธนเดชก็ออกไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนที่รับราชการอยู่ด้วยกันแต่นั่นกลับทำให้คุณหนูมาลัยโล่งใจมากกว่าหากจะให้พูดจริงๆก็คือคุณหนูมาลัยไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วเพราะทุกวันนี้คุณหนูมาลัยก็เหมือนใช้ชีวิตตายทั้งเป็นนับตั้งแต่ต้องสูญเสียชายผู้เป็นรักแท้ไป
ดิน ฉันคิดถึงดินเหลือเกิน ดินรอฉันก่อนนะ ฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้ล่ะ
เมื่อรู้ทั้งรู้ว่าต่อให้มีชีวิตอยู่ไปก็เหมือนตายทั้งเป็นคุณหนูมาลัยจึงตัดสินใจหยิบสบายผืนยาวในหีบหมายจะผูกแขวนบนขื่อคาฆ่าตัวตายทว่าพลอยบ่าวรับใช้คนสนิทที่จะนำขนมเข้ามาให้คุณหนูของมันก็รีบหลังกอดรัดร่างของคุณหนูมาลัยที่กำลังจะถูกสบายรัดคอไว้ได้ทัน
อย่านะเจ้าคะคุณหนูมาลัย พลอย พลอยปล่อยฉันเถอะนะ ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ฆ่าตัวตายเป็นบาปนะเจ้าคะ อย่าทำแบบนี้เลย พลอยจะห้ามฉันทำไม หากแม้ฉันต้องตกเป็นของคนอื่น ให้ฉันตายซะยังดีกว่า โธ่คุณหนูของบ่าว อย่าคิดสั้นแบบนี้สิเจ้าคะ คุณหนูยังมีบ่าว มีเจ้าคุณพ่อกับเจ้าคุณแม่นะเจ้าคะ อย่าพูดอย่างนี้ฉันได้ยินอีกนะ เข้าใจไหมพลอย เจ้าค่ะเจ้าค่ะ คืนนี้อากาศร้อนนัก เดี๋ยวบ่าวจะพัดวีให้คุณหนูนะเจ้าค่ะ
หลังจากยื้อยุดอยู่เป็นเวลานานสุดท้ายมาลัยจึงต้องหักใจนอนจมกองน้ำตาอีกครั้งโดยมีพลอยคอยปลอบโยนและมาอยู่เป็นเพื่อนจนกว่าหลวงธนเดชจะกลับมา แม้ว่าเปลือกตาของมาลัยจะหลับลงเพื่อให้พลอยสบายใจแต่แล้วภาพวันวานในอดีตของเธอกับคนรักที่จากไปก็เริ่มหวนกลับคืนมาให้มาลัยคิดถึงอีกครั้ง ดินแต่เดิมเป็นทาสขัดดอกไม่มีครอบครัวจึงได้มาขอพึ่งใบบุญของพญาฤทธิลง ดินหลงรักคุณหนูมาลัยทั้งที่รู้อยู่แก่ใจและเจียมตัวมาตลอดว่าไม่คู่ควรทว่าฐานันดรที่ต่างกันราวกับฟ้ากับเหวก็ไม่อาจกีดกันคนทั้งสองให้มารู้จักกันได้และเกิดเป็นความผูกพันจนเกิดเป็นความรักที่ก่อตัวขึ้นช้าๆได้
บ่าวเก็บดอกบัวมาให้ขอรับคุณหนูมาลัย วันก่อนบ่าวเห็นคุณหนูบ่นว่าอยากหาดร้อยมาลัยจากกลีบบัว
ขอบใจนะจ๊ะดิน
สีหน้าของคุณหนูดูกังวลนักเกิดอะไรขึ้นเหรอขอรับ
ดิน ขอร้องล่ะ พาฉันหนีไปที เจ้าคุณพ่อจะให้ฉันแต่งงานกับคุณหลวงธนเดช แต่ฉันไม่อยากแต่งงานกับคนที่ฉันไม่ได้รัก
ถ้าทำอย่างนั้นคุณหนูก็จะเสียหายนะขอรับหนทางเบื้องหน้าก็ลำบากนักบ่าวว่า
ไม่เป็นไร ต่อให้คนที่พาฉันไปลำบากเป็นดิน ฉันก็ยอม
ทว่าในคืนเดียวกันที่ดินจะพาคุณหนูมาลัยหนีแต่ยังไม่ทันไปถึงท่าน้ำที่ดินได้เตรียมเรือหนีพระยาฤทธิลงพร้อมด้วยหลวงธนเดชคู่มั่นของมาลัยก็ได้ติดตามทั้งสองมาจนทัน ดินถูกบ่าวไพร่คนอื่นลุมซ้อมเจียนตายก่อนที่พระยาฤทธิลงจะควักดาบออกมาจ่อลำคอของดินหมายจะฆ่าให้ตายเพราะบังอาจทำเรื่องเสื่อมเสีย
ไอ้ดินไอ้ชาติชั่ว ในเมื่อมึงไม่รู้จักสำนึกบุญคุณมึงก็ตายซะ คุณหญิงเอาตัวนางลูกไปรักดีกลับเรือนเดี๋ยวนี้
ดิน เจ้าคุณพ่ออย่า ลูกเป็นคนขอร้องให้ดินพาหนีเอง อย่าทำอะไรดินเลยนะเจ้าคะ
มาลัยถูกบ่าวไพร่ที่ได้รับคำสั่งจากคุณหญิงจับขังเอาไว้ในห้องและให้บ่าวไพร่เฝ้าเวรยามไว้ไม่ให้หนีไปไหน ในขณะที่มาลัยกำลังหาหนทางกลับออกไปช่วยดินนั่นเองพลอยก็วิ่งกลับมาหามาลัยด้วยใบหน้ากระหืดกระหอบท่าทางของพลอยนั้นราวกับเสียขวัญเพราะเห็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตมา
คุณหนูมาลัยเกิดเรื่องแล้วเจ้าค่ะ พลอย ดินเป็นยังไงบ้าง ช่วยพาฉันหนีทีสิ ฉันจะกลับไปช่วยดิน พี่ดิน พี่ดินถูกท่านเจ้าคุณบั่นคอตายคาที่แล้วเจ้าค่ะ ไม่จริงอะฉันไม่เชื่อ พลอย พลอยพาฉันไปเห็นกับตาที คงไม่ได้แล้วเหรอเจ้าค่ะ เพราะท่านเจ้าคุณให้บ่าวไพร่เอาศพพี่ดินไปฝังที่อื่นแล้ว ไม่ ไม่จริง ดินอ้า
หลังจากรู้ข่าวการตายของดินมาลัยก็เสียขวัญและไม่ยอมพูดคุยกับใครบนเรือนอีกเลยนอกจากพลอย นับแต่วันนั้นมาลัยก็ไม่ต่างอะไรจากหุ่นเชิดที่มีชีวิตแต่ก็ไร้หัวใจ ยอมถูกเจ้าพญาจับให้ออกเรือนกับหลวงธนเดชทั้งที่ไม่เคยรักและไม่คิดที่จะรักด้วยซ้ำ เมื่อมาลัยที่ตื่นขึ้นมาจากความฝันทั้งคราบน้ำตาก็เหมือนได้ยินเสียงคุ้นหูเย็นๆกำลังเรียกเธออยู่ที่บานหน้าต่างเธอจึงได้เปิดบานหน้าต่างออกมาดูก็พบกับร่างที่เธอคุ้นเคยดีแม้ว่าร่างนั้นจะไม่มีหัวอยู่ในสภาพที่โชกเลือดอยู่ก็ตาม หากแต่มาลัยไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวแต่กลับรู้สึกผิดด้วยซ้ำที่ตัวของเธอทำให้ดินต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้
ดิน ฉันขอโทษ เป็นเพราะฉันแท้ๆที่ทำให้ดินต้องเป็นแบบนี้
คุณหนูมาลัย ช่วยบ่าวด้วย บ่าวทรมานเหลือเกิน
ดิน ดินอยากให้ฉันทำอะไร ฉันจะทำให้ดินได้นะ ฉันทำให้ดินได้ทุกอย่างเลย
ดินจึงเล่าให้ฟังว่าวันที่เขาถูกท่านเจ้าคุณบั่นคอถึงแก่ความตายหัวของเขาก็ถูกฝังแยกกับร่างอยู่ที่ป่าทึบแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปจากเรือนไม่ไกลนักมาลัยอยากให้ดินพ้นจากทุกข์และเพื่อไถ่บาปที่เคยก่อไว้ เธอจึงมุ่งตรงไปยังป่าช้าที่ที่ดินบอกหยิบจอบเก่าขึ้นสนิมที่อยู่แถวนั้นไล่ขุดหาหัวของดินที่ถูกฝังเอาไว้เธอไล่ขุดจนมือบวมแดงได้บาดแผลจนทั้งเลือดออกเล็บฉีกทว่ามาลัยกลับไม่รู้สึกรู้สาถึงความเจ็บปวดเหล่านั้นเลยเพราะมันเทียบอะไรไม่ได้กับความทรมานของวิญญาณชายที่เธอรัก เวลาผ่านไปหลายชั่วยามจนในที่สุดมาลัยก็พบหัวกะโหลกของชายคนรักถูกฝังอยู่ เธอโอบกอดกะโหลกของดินร้องไห้หนักเจียนจะขาดใจด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดความทรมานไม่ต่างกับเจ้าของร่างที่กำลังตามหาหัวของตนเองอยู่
ดิน ดินมาอยู่นี่จริงๆด้วย ดิน ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้ดินต้องเป็นแบบนี้
แต่แล้วเรื่องที่มาลัยไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อหัวกะโหลกสีขาวเปื้อนดินที่เธอกำลังกอดรัดไว้แน่นได้กลับกลายเป็นหัวกะโหลกสภาพเน่าเฟะเต็มไปด้วยน้ำหนองเลือดและหนอนไต่ยุยเยี้ยส่งกลิ่นเหม็นเน่า จนมาลัยต้องรีบโยนมันออกไปให้ห่างตัวและดูเหมือนว่าผิวหนังจากหัวนั้นจะลอกหลุดติดมือของเธอมาด้วย
ไม่ใช่หัวของดิน นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเจ้าคะคุณหนูมาลัย เสเสียงนี้ เสียงของอิ่มอย่างนั้นเหรอ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่
เมื่อมาลัยหันมามองด้านหลังก็พบว่าร่างของดินที่คอขาดก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่ไร้หัวและที่ทำให้มาลัยช็อกก็คือหัวของอิ่มที่เธอเพิ่งโยนทิ้งอยู่ๆก็ลอยขึ้นมาประกบกับคอที่ขาดอย่างน่าสะพรึง
ขอบพระคุณคุณหนูมาลัยมากนะเจ้าค่ะที่ช่วยหาหัวของบ่าวจนเจอ ทีนี้สิ่งที่บ่าวต้องการก็จะได้เป็นจริงสักที <laughs> อึกอิมทำไมถึง สงสัยคุณหนูคงจะงุนงงอยู่ งั้นเดี๋ยวบ่าวจะอธิบายเรื่องทั้งหมดให้คุณหนูหายสงสัยเองเจ้าค่ะ
อิ่มแต่เดิมเป็นลูกสาวของหมอผีเถื่อนที่ได้มาฝากตัวเป็นทาสในเรือนท่านเจ้าคุณกับคุณหญิงมุกและด้วยความทะเยอทะยานจึงพยายามถีบตัวเองจนกลายมาเป็นเมียบ่าวอีกคนของท่านเจ้าคุณ แต่เมื่ออิ่มได้เจอกับหลวงธนเดชที่ทั้งรูปงามทั้งยังหนุ่มแน่นอีกทั้งยังมีฐานะไม่ได้ด้อยไปกว่าพญาฤทธิลงก็เกิดหลงรักและอยากจะครอบครองคุณหลวงผู้นั้นไว้แทน ทว่าน่าเสียดายตรงที่ว่าหลวงธนเดชผู้นั้นดูรักคุณหนูมาลัยจากใจจริงและคงไม่ยกทาสในเรือนอย่างอิ่มเป็นเมีย ถึงแม้ว่าอิ่มจะลองยั่วยวนหลวงธนเดชดูสักกี่ครั้งกี่หนก็ไม่มีทีท่าว่าอีกฝ่ายจะติดกับในความสวยของเธอแม้แต่น้อย และเรื่องก็เริ่มแดงไปทั้งเรือนเมื่อคุณหญิงมุกทราบเรื่องจึงสั่งให้คนในเรือนนำตัวของอิ่มไปเฆี่ยนประจานกลางเรือน
อีเฟืองเอ็งเคี่ยนอีอิ่มสามสิบไม้และเอามันไปปล่อยป่าอย่าให้มันอยู่เป็นเสนียดจันไรในเรือนข้า เจ้าค่ะคุณหญิงน้อยริอ่านจะแย่งคู่มั่นของคุณหนูอย่างมึงต้องโดนให้หนัก โอ้ย บ่าวสำนึกผิดแล้วเจ้าค่ะคุณหญิงปล่อยบ่าวไปเถอะ ตอนทำไม่รู้จักคิดอย่างมึงไม่มีทางเทียบคุณหนูได้หรอกตายไปก็ไร้ค่า
ร่างของอิ่มที่อยู่ในสภาพไข้ป่าใกล้ตายก็เกิดคลั่งแค้นในตัวคุณหญิงมุกเป็นอย่างมาก และไม่คิดว่าก่อนตายเธอจะต้องใช้วิชามนต์ดำที่เคยเรียนจากผู้เป็นพ่อมาบ้างเป็นอาคมแลกวิญญาณโดยจะต้องใช้ดาบบั่นคอตัวเองแยกออกจากร่าง แล้วทำอย่างไรก็ได้ให้เนื้อหนังมังสาของคนที่ต้องการเข้าสิงแทนติดกับหัวกะโหลกของตนเองเพื่อให้พิธีกรรมผ่านไปสำเร็จ วิญญาณของอิ่มจึงหลอกล่อพลอยให้มาติดกับเป็นคนแรกเพื่อที่จะทำให้วิญญาณของเธอเข้าสิงในร่างของพลอยไปรายงานเรื่องที่ดินจะพาคุณหนูมาลัยหนีกลับพญาฤทธิลง และเป็นคนกุเรื่องว่าดินถูกท่านเจ้าคุณฆ่าบั่นคอจนศพหัวขาดเข้าหูของคุณหนูมาลัย ที่ทำไปก็เพราะอิ่มต้องการสร้างความร้าวฉานให้พญาฤทธิลงกับคุณหญิงมุกต้องตายทั้งเป็นยามที่ถูกลูกสาวชิงชังและไม่พูดด้วยอีกเลย และเมื่ออิ่มที่อยู่ในร่างของพลอยรู้ว่ามาลัยกำลังจะออกเรือนกับหลวงธนเดชอิ่มจึงใช้กลลวงปลอมตัวเป็นดินที่หัวขาดมาหลอกล่อให้มาลัยออกมาตามหาหัวของเธอ สุดท้ายวิญญาณของมาลัยก็ถูกอิ่มกระชากออกมาก่อนที่วิญญาณของอิ่มจะเข้าไปอยู่ในร่างของมาลัยแทน
อิ่มอย่าทำแบบนี้เลยนะคืนร่างให้ฉันเถอะแล้วฉันจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ไม่มีวัน บ่าวรอวันนี้มานานละ เวลาที่บ่าวจะได้ครอบครองทั้งคุณหลวงและได้แก้แค้นอีนางคุณหญิงมุก ส่วนคุณหนูก็เป็นวิญญาณเร่ร่อนไปตามมีตามเกิดนะเจ้าคะ
แต่เมื่อวิญญาณของมาลัยติดตามร่างของเธอกลับไปยังเรือนจากท่าทีที่ร้อนรนในครั้งแรกก็กลับกลายเป็นเสยะยิ้ม ความจริงมาลัยไม่ได้บอกความจริงกับอิ่มอย่างหนึ่งว่าแท้จริงแล้วหลวงธนเดชไม่ใช่ชายรูปงามและแสนดีอย่างที่อิ่มเข้าใจ เพราะมาลัยไปสืบจนรู้ว่าหากตัดยศศักดิ์ที่มีออกไปหลวงธนเดชก็เป็นเพียงชายตัณหากลับที่ชอบทรมานคู่นอนจนเลือดตกยางออกมานักต่อนัก วิญญาณของมาลัยยิ้มเยาะสะใจและไม่ทันขาดคำเสียงกรีดร้องก็ดังออกมาจากเรือนหอของคู่แต่งงานข้าวใหม่ปลามัน
คุณหลวงคุณหลวงจะทำอะไรเจ้าคะ
มานี่เถอะนะหล่อนเป็นเมียฉันแล้วนะฉันมีสิทธิ์ในตัวของหล่อนทุกอย่าง <laughs>
ฉันเตือนแล้วนะแม่อิ่มแต่ในเมื่อไม่ฟังก็รับกรรมแทนฉันไปแล้วกัน
ไม่ต้องเป็นห่วงนะขอรับคุณหนูบ่าวสะกดวิญญาณของอีหญิงชั่วที่มันทำร้ายคุณหนูไว้แล้วในเมื่อมันอยากอยู่ในร่างคุณหนูนะก็ให้มันอยู่ไป
แล้วดินแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าแม่อิ่มจะไม่มีวันออกไปจากร่างของฉันได้
อย่าได้กังวลเลยขอรับคุณหนู หากบ่าวไม่คลายมนต์อีอิ่มก็ไม่มีวันออกจากร่างคุณหนูได้หรอก
ความจริงแล้วในวันที่มาลัยจะผูกคอตายและก่อนที่พลอยจะเข้ามาด้านในดินก็ปีนขึ้นมาห้องมาห้ามมาลัยไว้ได้ทัน ความจริงแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนดินไม่ได้ถูกบั่นคอตายเพราะได้หลวงตารูปหนึ่งมาขอบิณฑบาตชีวิตไว้ดินจึงได้ไปขออาศัยเป็นลูกศิษย์ของหลวงตารูปนั้นและได้เรียนรู้ศาสตร์วิชาอาคมทั้งด้านดีและด้านมืดและคนกัน เมื่อพอเริ่มมีวิชาแก่กล้าดินยังได้นั่งสมาธิเพ่งญาณดูอนาคตก็รู้ว่าคุณหนูมาลัยของมันกำลังจะถูกวิญญาณชั่วของอิ่มยึดร่างเขาจึงหวนกลับมาช่วยมาลัยในวันแต่งงานทันทีและเล่าเรื่องทั้งหมดให้มาลัยฟัง
บ่าวจะพาคุณหนูหนีไปเอง ครั้งนี้เราสองคนจะไม่พลากจากกันอีก
เดี๋ยวก่อนดิน ในเมื่อแม่อิ่มอยากได้ร่างของฉันมาก ฉันก็จะสงเคราะห์ให้ แต่ดินจะต้องช่วยฉันนะ
หากคุณหนูแน่ใจ บ่าวก็พร้อมจะช่วยขอรับ
และถึงแม้ว่าร่างของมาลัยจะถูกอิ่มยึดไปตลอดแล้วก็ตาม แต่เมื่อดินดูแล้วว่าวิญญาณของพลอยที่ถูกอิ่มกระชากวิญญาณออกไปเมื่อคราวนั้นดวงได้ถึงคาดและไม่กลับมาเข้าร่างอีกแล้วดินจึงได้ไล่อาคมให้วิญญาณของหญิงอันเป็นที่รักเข้าร่างของพลอยไปแทนและครั้งนี้ดินแน่ใจว่าจะไม่มีใครพาเขากับคุณหนูมาลัยไปได้อีกแล้ว
คุณหนูของบ่าว พร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับบ่าวหรือไม่ขอรับ
พร้อมทุกลมหายใจจ้ะ แต่จากนี้ดินอย่าเรียกฉันว่าคุณหนูมาลัยอีกเลยนะ เพราะจากนี้ฉันคือคนรักของดิน ไม่ใช่นายบ่าวกันอีกแล้ว
จ้ะแม่มาลัย ถ้าอย่างนั้นเรารีบไปกันเถอะ